สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่างผู้คนสร้างบ้านอีกเช่นเคยนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ครับผม เดี๋ยวผมสิพา เอฟ ซี ไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์ผลงานมาใหม่เนาะครับเนาะ เป็น เอ็ม วี เอ็ม วี มาจากทุ่งนาครับผม หลายคนก็คือสิเคยเห็นหน้าคนคนนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปสัมภาษณ์ไปถามเบิ่งว่าเป็นหยัง เอาบอกเลยก็ได้ ทัดทัดเดินดงนะครับเนาะทัดเดินดง เอ็ม วี ห้ามาจากทุ่งนาไอ้จอนนี่นะครับเนาะ ใครผมก็เดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์ว่าเป็นหยังทัดเดินดงคือจังได้ขึ้นมาหาผมฮอดนครสวรรค์เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์เลยมื้อนี้ไปครับผม ไปกันเลย เนี่ยผมบรรยากาศยามค่ำคืนยามแลงกะสิประมาณนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์ทัดเดินดงเป็นจั่งใดมาจั่งใดจั่งได้มาถึงนครสวรรค์
สวัสดีครับ
ไม่
ใหม่
เป็นจั่งใดอะน้อง
ก็ว่าสิมาหางานเฮ็ดงานเฮ็ดนำเด้อเดี๋ยวนี้
มาจั่งใดเป็นจั่งใดบ่ โอ้
พอมีงานเฮ็ดบ่
มีอยู่หั้นแหละเฮ็ดงานมีงานก็สิอิหยังเนาะ
ก็
ก็มีอยู่พอมีอยู่
กลับไปบ้าน กลับไปบ้านสามเดือนตั้งแต่คือพุ่นล่ะก็เลยบ่มีงาน
บ่ โอ
ก็เลยว่าอยู่แถวนครสวรรค์ก็เลยถูกมีพรรคพรรคพวกนะ
้ อืม
ก็เลย
เนี่ยครับผม เอ็ม วี ห้าทัด เอ็ม วี ห้าครับผม ทัดเดินดงสายยาตัวนี้ตั้งให้
เป็นตำนานนะครับเนาะ
ลูกลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่ตั้งให้
เอ็มพี ห้า นะครับทัดเดินดงนะครับเนาะ
อ่า ไปอยู่ไปอยู่ตอนนั้นม่วนเด้เนาะ
ครับ
อยู่ทุ่งนาก็ม่วนมีบักมีบักม่อน
ครับ
โอเล่โอเล่ก็ทันเด้เนาะ
โอลี่ ทัน
เออบักอาม
อ่ามีพี่แอด
เออ
มี
หลายคนอยู่
โอ้หลายคนจำบ่ได้จำบ่ได้
ผู้หญิงไปแล้วตอนนั้น
ยังผมมามามื้อนึง
บ่
เออจะมามื้อนึง
บ่
แล้วผมก็กลับ
เออมีบักไอ้บักแบง
เออ
บักแบงพร้อมแบงแต่ก่อน
แล้วกลับกลับไปแล้วก็มาใหม่
อืม
ที่ว่าลาแล้วก็มีประเด็นมาบ่พออาทิตย์บ่แล้วก็ลากลับบ้านที่ว่ามีประเด็นเรื่องขับรถชนรถรถตู้ชนนั่น
อ่าถอยเราเราซื้อมาใหม่ๆเด้
ประเดิม
<laughs> มึง มึงบอกว่าถอยชนไฟไฟถ่ายแตกนะ
ประเดิมประเดิม ประเดิมให้ลูกพี่ <laughs> ครับ
เนี่ยผมก็ยังคือเก่าผม ผมก็ รับไว้ เฮ็ดงานเนาะครับเนาะเฮ็ดงานแล้วก็สิมาสนุกสนานแบบอยู่ทุ่งนาอยู่กับไอ้จอนนี่ก็คือสิบ่ได้เนาะ อันนี้มาเฮ็ดงานเฮาเฮ็ดงานก็บาดสิมีบ้างถ่ายคลิปบ้างเป็นบางครั้ง ไอ้แอดก็โทรมามื้อนั้นไอ้แอดก็อยากมาเฮ็ดแต่ว่า
พี่แอดก็โทรมาหาผมอยู่ก็มี
อ่า แม่น
พี่ มีหลายๆคนนะพี่ม่อนพี่โอเล่ก็โทรมาโทรมาเล่นนำก็ และ มีอีกคนหนึ่งที่ว่าหายเงียบเข้ากลีบเมฆเลย ที่ว่าที่ฮู้กันในมาแต่ไสอีกในทีมงานน่ะคือ คำว่าลอยแม่น้ำมูล
ไป
ฮู้บ่ว่าไผเอา
ไป
โตคาล็อก
เอ้า บักบักโต้งมันอยู่มันมันไปกรุงเทพว่ะแต่ก่อน
ไปไปไปกรุงเทพแต่ว่า
แต่ก่อนมันเป็นฝ่ายปั่นพระอยู่เด้ไอ้ไอ้ยังเคยไปเอาไปหามันอยู่
นั่นแหละ เออ แล้วก็หายไปประมาณ อู้หายไปหลายเดือน
อืมแต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้บ่รู้คือกัน
โทรหาพักทีมงานพากันโทรหาน่ะบ่บ่ติด ซึ่งเขาว่ามีมีคนเขามาคอมเมนต์นะเขาว่า ไอ้ช่วงที่ว่าช่วงที่ว่าอยู่ในทุ่งนานะที่ว่าผมแซวกันนะว่าถูกลอยแม่น้ำมูลหรือเปล่า แต่ก็ยังอยู่ครับยังโทรหาอยู่ ประมาณนี่แหละก่อนสิมานี่แหละ ยังเราเราติดต่อมา ผมก็บ่จัก <laughs> ก็โทรมาเล่นโทรมาเล่นนำกันครับก็เป็น ที่ ยังรักและเคารพกันเนาะในที่ว่ามัน
คนเคยอยู่นำกันเนาะ
ได้ได้ผ่าน
เออคนเคยอยู่นำกันกินข้าวหม้อเดียวกันมาเนาะ
ครับที่ว่าได้ทุกข์ได้ยากอยู่ได้ร่วมกันมา
แต่ละแต่ละคนมันก็ แต่ละคนมันก็อุปสรรคแต่ละคนที่เขาไปหาจอนนี่มันก็แตกต่างกัน
แตกต่างกัน
ไอ้จอนนี่ แต่ก็ยังดีเดะเลาก็ รับไว้นะรับไว้ก็ยังดีเลาก็ช่วยช่วยเหลือพวกเราล่ะแต่ว่า แต่ละคนมันก็คิดบ่คือกันเนาะ อย่างอ้ายไปอ้ายไปอ้ายก็ตอนนั้นก็เป็นหนี้
อืม
อืมเป็นหนี้หลายหลายแสนก็เลยบ่รู้บ่รู้เราบ่รู้สิว่าสิพึ่งอิหยังแล้วอะนะก็เลยก็เลยเข้าไปนั่นน่ะ ก็บ่ได้ว่าบ่มีงานเฮ็ดบ่มีหยังดอกก็ ตั้งใจแบบอยากไปพักผ่อนจั่งซี้หั้นนะพักผ่อนสมองอิหยัง หลายสิ่งหลายอย่างเนาะคนคนคนบ่รู้นี่สิบ่รู้เดะ
แล้ว
คนบ่ถูกว่า
แล้วแล้ว แล้วพี่ผู้ฮู้บ่ว่าผมเป็นหยังคือไปหาพี่ ไปหาพี่จอน
ก็ อ่าก็บ่รู้คือกัน
อันนี้ผมบ่เคย ไม่เคยพูดในช่องช่องของใครมาก่อนเลยนะอันนี้จะเปิดในช่อง
อืม
ช่อง ช่อง
ช่างภู
พี่ภูนะเป็นช่องแรกเลยนะ แต่ว่าเบาใดบ่หลาย
อ่า
ช่วงนั้นน่ะ ประมาณ ปีห้าเจ็ดนี่แหละห้าหกห้าเจ็ดนะ ช่วงนั้น มันผมก็เคยรับราชการมา
อืม
ตอนนี้ก็คือแล้วไป ในการเมืองนำ แล้วก็คือล่มนะคือเขาเขาเจ้าล่ม ที่ แบบ มัน มันตื่นแห้งไงมันคนบ่เคยบ่เคยนั่นนะ แบบเขาเชื่อมโยงมาจังซี่นะ แต่ก็บอกเว้าเว้าได้บ่หลายนะแต่บอกว่า พวกหัวหน้านะหัวหน้าเป็นหัวหน้าผมนะ
อ่า
ลูกพี่ใหญ่นะซึ่งตอนนี้ก็หนีไปแล้วสองคน แต่ว่าถูกรวบคนหนึ่งแต่ว่าโดนประหารอ่ะสี่คน
อ่า
บอกได้แต่ซ้ำนี้ช่วงนั้นน่ะตื้อตอนมันบ่เคยพ้ออิหยังมาปานนี้นะขนาดเฮารับราชการนะผู้คอมมานโดมาอิหยังมาปืนมันนี่เว้าได้บ่นี่
เว้าได้อยู่อันนี้ช่องน้อยๆ
เนาะอันนี้นี่
เออ ช่องน้อยๆมัน
โอ้เจ้าหัวเลยเด้
<laughs> ก็สิบ่ไปไกลปานนั้นดอกเฮาเอาความเฮาต้องเท้าความเนาะเท้าความก็คำบ่เท้าความมันก็สิบ่รู้ว่าไผเป็นมาจั่งใดเนาะก็ดีใจเดะที่ทัดมาหาก็ดีใจ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวม่อนม่อนมื้ออะบ่ถึงสามสี่มื้ออะม่อนก็ติดต่อมาอยู่ก็สิมาแต่ว่าเราท่าถามโอเล่ก่อนถามอ้ายโอเล่เขาเฮามา มารวมตัวกันอยู่นี่ถ่ายคลิปมันก็โอเคอยู่เพราะว่าการเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะการเฮ็ดคลิปคือกับผมเฮ็ดนี่ล่ะคำออกมาแล้ว ออกมาแล้วมันคล้ายๆแบบมันมันมันบ่มีกลุ่มอะ
อืม
การการเฮ็ดคลิปเฮ็ดช่อง YouTube มันต้องมีกลุ่มคำพอเราบ่มีกลุ่มแล้ว มันมันเป็นจั่งใดเราเฮ็ดคนเดียวมันก็มีมีที่เฮ็ดได้ก็คือคลิปกินคลิปกินบัดทีนี้คลิปกินนี่ มันต้องลงทุนเดะกินก็ได้เราสิไปกินแต่ตำบักหุ่งมันก็
มัน มันบ่คือคือคือแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนเฮาเฮาแต่ก่อนเฮาอยู่ทุ่งนามันมีคอนเทนต์ใน
มันก็บ่ได้ เออ แต่ก่อนนี่ถ่ายถ่ายอิหยังมันก็มีเออ เออมันมีคอนเทนต์
แบบผู้หนึ่งอีกช่องหนึ่งคอนเทนต์แบบนี้ผู้หนึ่งอีกช่องหนึ่งคอนเทนต์แบบนี้แต่ว่าตอนนี้มันคือแยกกันแล้วมัน
เออ เฮาเฮา เฮาเฮาไปอยู่กับคนดังเนาะมันก็มีคอนเทนต์พอพอเราออกมาแล้วเราออกมาแต่โตแล้ว
แม่น ครับ มันหายากนะ
มันหายากสิไปคอนเทนต์จั่งใดเนาะไผก็บ่รู้จักเราเขาคนคนที่รู้จัก
ครับ แม่น เฮาสิมาถ่ายแต่แต่เฮามันก็จั่งใดอะเนาะมัน
เออแม่น
ผมเบิ่งเนี่ยมันมันแบบบ่มีสีสันไง
อ่าถูกต้อง แต่ว่าการเฮ็ดคลิปก็อย่างว่าแหละเนาะครับเนาะมัน มันต้องเอาใจใส่ แต่บัดทีนี้ผมอะ ผมบ่ค่อยได้ลงบ่ค่อยได้ถ่ายแต่ก่อนก็ตอนออกมาใหม่ใหม่ก็ถ่ายก็มีคนมียอดแชร์ยอดไลก์ยอดไอ้นั่นก็หลาย ยอดวิวก็หลายอยู่แต่ว่าบัดทีนี้ออกมาเราเราเฮ็ดงานเนาะเว้าง่ายง่ายเลยเฮ็ดงานมันบ่ค่อยมีเวลาขนาดขนาดเนี่ยก็บ่ค่อยมีเวลาถ่ายบ่ค่อยมีเวลาถ่าย แต่ก็สิพยายามพยายามถ่ายเพราะว่าจั่งใดทัดก็มาแล้วเขาก็สิพยายามคำม่อนมาไอ้โอเล่มามันสิเป็นกลุ่มโดนโดนมาเทื่อหนึ่งก็มันสิเป็นกลุ่มมันสิเราสิดันช่องดันได้อะนะคันเราอยู่แต่เรานี่มันสิเฮ็ดบ่ได้ก็อาจสิมีคลิปงานแหน่ตลกแหน่ปนปนกันไป ผมก็อาจสิลงหลายช่องทางเนาะเพราะว่าการทุกมื้อนี้ผมเฮ็ดคลิปนี่บ่ได้หวังอยากมีชื่อเสียงหรือว่าหวังอยากดัง อยากลงการเฮ็ดงานมากกว่า
แบบ
อ่า
ทำทำสนุกสนุก
อ่าทำสนุกสนุก
ในในในของผมนะ
อืม
อยากเฮ็ดแบบสนุกสนุก
แล้วก็ แล้วก็เฮ็ดอยากอยากอยากลงเรื่องงานอะนะอยากเปิดเผยแพร่เรื่องงานเรามื้อนี้เราเฮ็ดหยังแหน่อิหยังแหน่ก็บะอาจสิมีเป็นคลิปเรีลคลิปตลกไปจักเล็กจักน้อยปนเปกันไปอาจสิมีแต่ตอนนี้อะที่ว่าบ่ถ่ายเพราะหยังงานกำลังเร่งกำลังซีเรียส <laughs> งานอะมันมันมาอยู่
บ่ บ่มีเวลาแม้แต่ผม
เออมันมา
ผมกลับไป
อยู่ช่วงไอ้นั่นล่ะ
ประมาณสามเดือนนะที่ว่าผมโดนโกงไปเนี่ย
อ่า
แล้วกลับไปอยู่บ้านประมาณสามเดือน ขนาดผมอยู่บ้านซื่อๆผมยังบ่ได้ได้ถ่ายคลิปนะ
อ่ามันเป็นจั่งซั้นล่ะ
มันโอ้โดนๆเลยถ่ายนะในช่องผมนะ
อยาก อยากถ่ายเดะลางเที่ยย่างไปนี่โอ้บอกเนี่ยไอ้โอถ่ายให้โอถ่ายคลิปให้น้าให้อาแหน่ถือไปอย่างดีถ่ายกล้องกล้องถ่ายกระเป๋าไปอย่างดีเดะว่าสิถ่ายพอไปเฮ็ดงานแล้วเลยแบกกลับมาคือเก่ามันเป็นจั่งซั้นแหล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายแฮ่งช่วงเนี้ยช่วงงานมันสิแล้วเนาะครับเนาะงานสิจบกำลังเร่งงานให้งานมันจบมันก็เลยอยู่ในช่วงภาวะแบบเราถ่ายบ่ได้อะอยากถ่ายอยู่แต่ว่าเวเราสิเอาเวลาไปถ่ายคลิปก็มันกะไรอยู่เนาะคนงานกำลังเร่งเนาะมันก็
แม่น ครับกำลังคน
เออ
เฮ็ดงานมัน เวลามัน มันยากนะผมว่า
กี่นาทีแล้วลูกไหนสิกี่นาทีเอาครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะก็เว้าเรื่องเลยมาสิบกว่านาทีแล้วครับผมเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเดี๋ยวสิได้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะว่าการเป็นอยู่พอทัดได้มาอยู่กับผมแล้วการเป็นอยู่ในไทยการเฮ็ดงานการเป็นอยู่ก็บ่รู้ว่าทัดสิอยู่กับผมได้โดนส่ำใดเนาะครับเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ